สวัสดีค่ะ แม่ๆตื่นเช้ามาเนี่ยนะคะ หน้าสดนะคะ ผักก็สดนะคะ ผักกับหน้าก็สดพอๆกันเลยเนี่ยนะคะ สดเลยค่ะ 1 แก้วใหญ่ๆของครูก้อย อันนี้คือน้ำผักผลไม้ปั่นนะคะ แล้วก็อัดผงเพียวเรดเพียวกรีนเนี่ยไม่ลืมนะคะ อย่างละ 1 ช้อนเพียวกรีนอัดเข้าไปค่ะ อัลฟาฟา wheatgrass สไปรูลิน่าแล้วก็มะรุมสุดยอดนะคะ สีเขียวตัวนี้จะช่วยให้ดีท็อกซ์ระบบเลือด เลือดมีออกซิเจนนะคะ แล้วที่สำคัญปรับสมดุลวงจรการตกไข่ แล้วก็ป้องกันภาวะรังไข่เสื่อมนะ โดยเฉพาะ wheatgrass นี่งานวิจัยเพียบเลยนะคะ เพราะว่ามีคลอโรฟิลสูงที่เขาเรียกกันว่า green blood เลยนะคะ ส่วนเพียวกรีนนะคะ ตัวนี้คือผงผักสีแดงที่ให้สาร antioxidant สูงนะคะ บำรุงเลือดโฟลิกสูง ตัวนี้ไข่สวยให้สเปิร์มดีด้วย คือสามีต้องดื่มเพราะว่ามีไลโคปีนสูง สเปิร์มแน่นด้วย ครูก้อยก็อัดไปอย่างละ1ช้อนนะคะ นี่นะ จะทานจริงๆคือแดง2ช้อน เขียว2ช้อน เดี๋ยวจะอัดอีกรอบเพราะครูก้อยดื่มน้ำผักเนี่ยวันละ2เวลานะคะ เช้าแล้วก็เย็นนะ นะคะ หลายคนบอกว่าดื่มแบบครูก้อยเนี่ยนะ ไม่ใช่แค่แบบบำรุงไข่อย่างเดียวนะ บางคนบอกว่าสิวหายเลย ผิวสวยนะคะ แล้วสุขภาพดีด้วยเนี่ย ดื่มแบบนี้ค่ะ
เอาหมูลวงไม่ได้
ชีวิตเสพติดผัก ถ้าใครที่ไม่มีเวลาทำน้ำผักปั่นก็
เอาชาลวงไม่ได้
ง่ายๆเลยแม่ เพียวเรส2 ช้อน
เอาชาลวงไม่ได้
นะคะ แล้วก็อัดเพียวกรีน2ช้อนลงไปในน้ำมะเขือเทศอะ น้ำมะเขือเทศ 100% อะ แล้วก็บีบมะนาวลูกหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีเวลามากกว่านั้นก็ไม่เป็นไร ใส่ลงไปในน้ำเปล่า เขย่าเขย่า แดงขวดเขียวขวด แล้วก็ซดระหว่างวัน เอาเป็นว่าก็ชดเชยกันไปนะคะ
อะไรกัน
ถ้ากินตามที่ครูก้อยบอกคือเขียว2ช้อน แดง2ช้อน ก็เท่ากับว่าแม่ได้กินผักใบเขียว1กิโล แล้วก็กินพืชผักสีแดงเนี่ยเป็นกระบุงเลยนะ
กิน
ไปทำทานกันนะคะ